วันนี้ตาทำหมูทะชาบูกินที่บ้านค่ะ เย้ เบคอนจ้า เป็นไรอ่ะ
น้ำมันกระเด็น
<laughs> อิ่มยัง เพิ่งเริ่มต้นค่ะเพิ่งเริ่มต้นค่ะ ว้ายตายแล้วงั้นกูเข้าไปนอนรอข้างใน นี่นะคะก็เป็นแป๊บนึงนะคือกูอะล้างแต่เนี่ยมาเอาภาพแต่เนี่ยมาเอาภาพอ๋อยืนยืนเข้าซีน
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
ทุกคนคะตื่นมาแล้วนะคะอาบน้ำแต่งตัวกันดีกว่านะจ๊ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำหมูทะชาบูกินที่บ้านแบบฟินๆจ้า ขอลงสกินแคร์นิดนึงนะคะช่วงนี้เนี่ยหน้าก็แบบเป็นสิวนะสิวเม็ดใหญ่มากใหญ่แบบอืมคือเป็นคนผิวมันแล้วก็เป็นสิวง่ายอะนะคะมันก็เลยแบบต้องดูแลผิวดีๆกันหน่อยนะคะช่วงนี้เมนมานะคะสิวก็เลยมาแบบเม็ดบูมเลยนอกจากเรื่องสิวเนี่ยเรื่องการทากันแดดก็สำคัญนะคะไอตาก็แบบว่าต้องทากันแดดทุกวันไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือออกไปข้างนอกอย่างช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะอยู่บ้านเนี่ยไอตาก็ทากันแดดก่อนแต่งหน้าทุกวันนะคะนี่ตาใช้ตัวนี้เลยจ้า Aqua Plus Multi Protection Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 ตัวนี้ก็เป็นกันแดดที่ตาใช้อยู่ปัจจุบันเลยนะคะของแบรนด์นี้เนี่ยจริงๆตาใช้มาหลายอย่างของเขานะคะกันแดดนี้ก็ใช้แล้วก็ cleansing ของเขาก็ดีนะคะชอบมากๆเลยตัวนี้หลักๆเนี่ยที่ตาชอบเนี่ยเวลาตาเลือกกันแดดตาจะเลือกตัวที่มันทาง่ายเกลี่ยง่ายเพราะว่าตาเป็นคนทากันแดดเยอะทาสองข้อนิ้วตามที่แพทย์ผิวหนังแนะนำจ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพอเราทาเยอะปุ๊บเราเลยต้องเลือกตัวที่มันเกลี่ยง่ายและที่สำคัญคือไม่วอกไม่เทาจ้าอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ตาขออนุญาตเกลี่ยหน้าให้เรียบร้อยแล้วก็รอเขาเซ็ตผิวตอนนี้เราจะแบบโหนี่ไม่วอกเหรอพี่ไอตาฮะอันนี้ไม่วอกเหรออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เขาเซ็ตตัวแล้วเป็นยังไง นี่นะคะพอเกลี่ยแล้วเขาก็ซึมเซ็ตตัวเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ทำให้หน้าขาวหน้าเทาหน้านี่จะดูแบบ glow นิดหน่อยดูแบบกระจ่างใสนิดหน่อยนะคะเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่ตาเลือกครีมกันแดดเลยนะถ้าตัวไหนทาแล้วหน้าเทาเนี่ยคือไม่ได้เพราะเราเป็นคนผิวเข้มใช่ไหมคะเราก็ต้องแบบบางเบาซึมซาบง่ายเกลี่ยง่ายแบบตัวนี้เพราะว่าตาเป็นคนทากันแดดเยอะถ้าเกิดเราทาในปริมาณที่มันไม่เพียงพอเนี่ยมันอาจจะปกป้องผิวได้ไม่เต็มที่อย่างไอตาเนี่ยทาสองข้อนิ้วนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาปกป้องได้ทั้งรังสี ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็รังสีอินฟราเรดหรือว่ารังสีความร้อนนั่นเองค่ะอย่างที่บอกเนาะบางทีเราไม่ได้ไปเจอแดดจังๆแต่มันมีความร้อนเข้ามาตัวรังสีตัวนั้นก็สามารถทำร้ายผิวได้เหมือนกันค่ะพวกรังสี ยู วี ต่างๆเนี่ยไม่ได้มีแค่ในแดดนะคะแสงไฟบ้านแสงนีออนหรือว่าจอมือถือเนี่ยก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าโอ๊ยเราไม่ได้ออกไป outdoor ข้างนอกอะไม่ต้องทาก็ได้ปะผิดค่ะอันนี้เนี่ยไอตาเนี่ยแอบไปอ่าน Study มาแต่ก่อนก็เป็นคนไม่ชอบทาครีมกันแดดเหมือนกันนะรู้สึกว่าขั้นตอนมีเยอะขี้เกียจอะทากับไม่ทาไม่เห็นต่างกันเลย แต่พอไปดู study ของฝรั่งมาว่าการทาครีมกันแดดมันช่วยปกป้องผิวไม่ให้ถูกทำร้าย คือตอนนี้เราอาจจะยังเด็กอยู่ผิวแล้วยังแบบโอเคอยู่ แต่ในอนาคตในเมื่อถึงวัยที่ผิวเราเหี่ยวเราคอลลาเจนในผิวน้อยลงอะแล้วเราแบบไม่เคยดูแลมาก่อนเลยเนี่ยผิวเรามันจะแก่ไวค่ะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนผิวมันเหมือนในตาเลยนะคะ คนผิวเป็นสิวง่าย ทาแล้วไม่อุดตันนะคะ อ่อนโยนผิวแพ้ง่ายใช้ได้จ้า พอทาครีมกันแดดเสร็จแล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่ทิ้งความเหนอะหนะบนผิวเลยนะคะ แล้วก็แต่งหน้าต่อแล้วเนี่ยระหว่างวันเนี่ยไม่ไหลเยิ้มไม่ทำให้เครื่องสำอางหลุดด้วยนะจ๊ะ มีขายที่วัตสันหรือว่าสั่งออนไลน์ก็ได้ เดี๋ยวแต่จะวางลิงก์ไว้ข้างล่างในคอมเมนต์นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแต่งหน้าต่อ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นลุคกินหมูทะของเราเบาๆนะคะ อันนี้คือเบาแล้ว เบาแล้ว เพราะว่าขนตาก็จะเป็นเบาๆ อันนี้ติดขนตาเบอร์หกน้องฟุ้งฟิงนะคะ นางก็จะเบาๆสั้นๆ เป็นลุคกินหมูทะวันนี้ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องหมูทะกันค่ะ นี่ จะพาไปดูนะจ๊ะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าหนูยอดนักกินผักนะคะ ก็จะมีแต่ผัก แล้วก็ผักหมูทะวันนี้ไม่มีหมูมีแต่ผักล้อเล่นจ้า ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมของกันค่ะ ทุกคนคะวันนี้ตาทำหมูทะชาบูกินที่บ้านค่ะ เย้ จัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยมีทั้งหมูทะนะคะ แบบปิ้ง แล้วก็มีทั้งหม้อชาบูด้วยไอตาสั่งมาจากสองร้านนะคะ หมูทะเนี่ยจะเป็นจากร้านบาร์บีคิวรีสอร์ทบางนานะคะ ส่วนชาบูจะเป็นจากร้านชาบูซีรีส์นะคะ ซึ่งถ้าอย่างหมูทะจะเป็นพวกหมูหมักอะไรเงี้ย ชาบูจะมีน้ำชาบูมาด้วย แล้วก็มีน้ำจิ้มจากร้านคุณละอองนะคะ มีทั้งพวกน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มสุกี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆเนี่ยมันเกิดมาจากคุณละอองเนี่ยเขาส่งน้ำจิ้มมาให้ตาเยอะมาก มันก็เลยแบบกูมีน้ำจิ้มกูต้องกินหมูทะแล้วแหละ ก็เลยเกิดการหาทำในวันนี้นั่นเองมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะโอ้ยหิวแล้ว ทุกคนคะอยากจะบอกว่าหม้อชาบูหมูทะเนี่ยจะซื้อมาเองแล้วคือการซื้อแบบเนี้ยมันดีมากตรงที่มันมีรูใส่น้ำซุปชาบูด้วย แล้วก็มันใส่ได้สองซุปด้วย แล้วมันก็สามารถย่างได้ด้วยคือแบบมันครบรสมันแบบมันครบอรรถรสในการกินค่ะ เขาหมักแบบนุ่มมากเลยอ่ะ
ระหว่างที่เราลังเลมันก็จ้วงลงไปแล้ว
ดีอ่ะนุ่มหมูนุ่มมากชอบชอบ เบคอนจ้า คนผอมๆเขากินกัน มีใครชอบกินลูกชิ้นบ้างไหมคะ ลูกชิ้นของเชา ลูกชิ้นของเชา
ฮะ
เป็นไรอ่ะ
น้ำมันกระเด็น
โหตัวเล็กมาก กลัวน้ำมันกระเด็น
แนนโนนะคะ
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours. Écoute bien cette musique.
คำเดียวไปเลยจบๆให้ผู้ชายรู้ว่าเราคือนักสู้อืม
ให้มันจบที่เรา
อืม หมูกระทะปะปุหมูกระทะปุปะ เริ่มมีการขยับขยายขึ้นมานั่งข้างบนนะคะ เพราะว่านั่งท่าเดิมนานๆแล้วเหงื่อออกขาหนีบค่ะ เฮ้ยเราก็กินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็อิ่มกันยังคะเพื่อนๆ
กินได้อยู่
เฮ้ย หยุดไหมอ่ะ
กินได้อยู่ กินได้
หยุดเถอะกูอิ่มแล้ว แนน อิ่มยัง
เพิ่งเริ่มต้นค่ะเพิ่งเริ่มต้นค่ะ
ว้ายตายแล้วงั้นกูเข้าไปนอนรอข้างใน ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเปิดแอร์นั่งรอข้างในในบ้าน <laughs> รอเล่น
หยอกหยอก
หยอกหยอกหยอกพ่อหยอกแม่ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้กำลังจะเก็บข้าวเก็บของกันค่ะ บอกเลยว่าตอนตั้งโต๊ะตอนกินเนี่ยสนุก แต่ตอนเก็บเนี่ย เพราะว่ามันอิ่มแล้วไง มันเริ่มแบบเริ่มเหนื่อยนะคะ เดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนึงนะจ๊ะ นี่นะคะ เพื่อนมากินข้าวบ้านเรา เพราะฉะนั้นเพื่อนต้องล้างค่ะนี่ เฮ้ยใส่ชุดดำกันทำไมอ่ะ
ฉลอง
ตกใจ นี่นะคะ ก็เป็น
แป๊บนึงนะคือกูอะล้างแต่อีเนี่ยมาเอาภาพแต่อีเนี่ยมาเอาภาพ
อ๋อยืนยืนเข้าซีนนี่นะคะก็เป็นวันสบายๆกินหมูกระทะที่บ้านแบบไอตานะคะ ก็ถ้าเกิดใครช่วงนี้กักตัวและคิดถึงหมูทะชาบูนะคะ ก็สั่งมากินแบบนี้ได้ จริงๆลองเช็คใน Grab ใน ไลน์ แมน ก็จะมีหลายๆร้านที่เขาแบบว่าส่งเนื้อสไลด์หรือว่าหมูหมักอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน บางร้านเนี่ยเขาก็จะมีหม้อให้ด้วยนะคะ ถ้าเราเอาแบบว่าทั้งเครื่องเอาทั้งหม้อมาด้วยถ้าใครไม่มีหม้อหรือว่าอย่างไอตาเนี่ยแต่ก็ซื้อหม้อไว้เลย เพราะว่าเผื่อชวนเพื่อนมากินข้าวที่บ้านเงี้ยก็จะสะดวกดีแล้วก็จะได้แบบหม้อที่ถูกใจเราอะไรเงี้ยจริงๆไอตาซื้อมาก็ไม่แพงนะคะ แบบพันสองพันลองไปดูกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ไอตาไปแล้วนะคะ ทุกคนอุ้ย ขนาดกินหมูกระทะทั้งวันอะยังสวยอยู่เลยอะหน้ามันนิดหน่อยแต่ยังสวยอยู่เลยอะเอ้ยงานผิวเขาปังจริงสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไปละบ๊ายบาย ปล่อยเพื่อนล้างจานไปจ้า เราก็ เก็บนิดหน่อยแล้วก็สบายละชิลละ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.